DJI13Store สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการทำงานของเจ้าตัว DJI Action 3 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ เราจะมาใช้การทำงานของมันที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการ action นะครับ คุณภาพวิดีโอ 4K ได้ถึง 120 frame rate ด้วยกัน หรือแม้แต่ slow motion 1080 ได้ถึง 8x ครับ หรือ 240 frame rate นั่นเอง การทำงานของ DJI Action 3 ตัวนี้นะครับ สามารถกันน้ำกันกระแทก และทำงานในทุกพื้นผิวทุกสภาพได้นะครับ ที่-20 องศา แล้วก็ไม่มีอาการฮีเตอร์ทำให้เครื่องดับไม่สามารถบันทึก record ได้นะครับ และอีกทั้งยังสามารถใช้งานได้ถึง 160 นาทีด้วยกัน DJI Action 3 ได้ถูกออกแบบมาใหม่มีระบบ Rocksteady 3.0 นะครับทำให้การกันสั่นดียิ่งขึ้น โอเคครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างช็อตตัวอย่างจากเจ้าตัว DJI Action 3 กันครับ โอเคครับ ช็อตแรกเนี่ยเราจะใช้เจ้าตัว DJI Action 3 นะครับ ติดกับอุปกรณ์ rig ที่ร่างกายเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าอกหรือศีรษะนะครับ ในช็อตต่อมานะครับ ผมจะหา location ที่เป็นแบบ adventure จริง ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือแอ่งน้ำลำธารต่างๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว DJI Action 3 สามารถกันน้ำได้ถึง 16 เมตรด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องใส่ housing ครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัว DJI Action 3 ตัวนี้นะครับ หน้าจอ touch screen ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ทั้งหน้าและหลัง สามารถทำให้เราตั้งค่าต่างๆ เมื่อเราติดกับอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ และที่พิเศษเลยนะครับ เจ้าตัว DJI Action 3 ตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบกระจก touch screen มาแบบ Gorilla Glass นะครับทำให้เมื่อกระจกเนี่ยเปียกน้ำเราสามารถ touch screen ต่อได้นะครับ โอเคครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ DJI Action 3 ตัวนี้นะครับเรื่องราคานะครับ DJI Action 3 Standard Combo นะครับ ราคาเพียง 12,500 บาท ส่วน Adventure Combo นะครับ ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทเท่านั้นเองครับ หากลูกค้าท่านใดสงสัยหรือสนใจในผลิตภัณฑ์ DJI สามารถสอบถามมาได้ที่ Line Official @DJI13Store หรือแฟนเพจ Facebook DJI 13 Store สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทีมงาน 13 Store ส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ